<coughs> รู้ไหมครับ ประเทศไทยไม่มีกฎหมาย และก็ไม่มีหน่วยงานเฉพาะที่จะมาดูแลเกี่ยวกับธุรกิจนอมินีที่ตั้งขึ้นในประเทศไทย และล่าสุดปรากฏว่าไอ้เจ้าธุรกิจนอมินีเนี่ยนะฮะตั้งขึ้นเยอะแยะจนกระทั่งลุกลามเข้าไปถึงสิบธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยที่น่ากังวลอย่างมากๆและตอนนี้ปรากฏว่ามีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกับธุรกิจนอมินีที่ผุดยังกันดอกเห็ดสามจังหวัดต่อไปนี้นะฮะ โดยเฉพาะจันทบุรีมีธุรกิจนอมินีพุ่งขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะแก้กันยังไงครับสำหรับธุรกิจนอมินีในประเทศไทยนะครับ เรื่องนี้ครับผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะทรงศักดิ์สายเชื้อฮะได้พูดถึงเกี่ยวกับกรณีเรื่องของสถานการณ์ของธุรกิจนอมินีในประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาก็มาร่วมทุนตั้งบริษัทในประเทศไทยได้ตามกฎหมายในปัจจุบันก็คือ ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะโดยไทยถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างชาติถือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้คำว่านอมินีเนี่ยนะครับก็เริ่มระเบิดเถิดเทิงโด่งดังในประเทศไทยเนี่ยมาได้ประมาณร่วมๆ สิบเจ็ด สิบแปด ปีกันแล้วและแล้วในปัจจุบันมันก็เริ่มมีประเด็นเรื่องนี้เยอะขึ้นมากมายโดยโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่เรามีทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะในแถบเอเชียเช่นทุนจีนก็เข้ามาเสร็จแล้วสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางสังคมหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็นำไปสู่เกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศที่มาร่วมในธุรกิจของการก่อสร้างอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงว่าแล้วตกลงแล้วเนี่ยไอ้เจ้าธุรกิจนอมินีในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ มันควรจะแก้กันยังไงทั้งในแง่กฎหมายบังคับใช้กฎหมายภาคธุรกิจ จังหวัดต่างๆภาคการเกษตรคือต้องมาสังคายนากันเลยว่าเพื่อป้องกันเรื่องของธุรกิจนอมินีที่กำลังลุกลามและก็ระบาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องที่ตอนนี้ทุกคนก็กังวลนะฮะ ว่าธุรกิจนอมินีในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยผุดเยอะมากผุดขึ้นอย่างเยอะมากแล้วก็ลุกลามกันไปเรื่อยๆคุณทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินยังบอกเลยครับว่าประเทศไทยไม่มีกฎหมายควบคุมธุรกิจนอมินีเป็นการเฉพาะเลยนะครับ และนอกจากนี้คือประเทศไทยก็ไม่มีหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลเฉพาะกับธุรกิจนอมินีในประเทศไทย ดังนั้นแกก็เลยเสนอครับว่าต้องไปปรับปรุงกฎหมายฮะรวมถึงกฎระเบียบต่างๆเพราะมันมีช่องโหว่ทางกฎหมายในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นกฎหมายร่วมทุนไม่ว่าจะเป็นกฎหมายตั้งกิจการไม่ว่าจะเป็นกฎกฎหมายตั้งบริษัทไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเรื่องของทุนต่างประเทศที่มาร่วมทุนในประเทศไทย นะฮะเรื่องนี้เองนี่นะครับ ปรากฏว่าผู้ตรวจการแผ่นดินท่านนี้ฮะคุณทรงศักดิ์สายเชื้อบอกว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่าธุรกิจที่เข้าข่ายนอมินีเนี่ยลุกลามกระทบความมั่นคงโอ้ถึงขั้นกระทบความมั่นคงเลยนะฮะและมีการตั้งธุรกิจประเภทนอมินีเนี่ยเข้าไปในสิบธุรกิจในประเทศไทยฮะ ธุรกิจอะไรบ้างรู้ไหมฮะขนส่งร้านอาหารค้าปลีกค้าส่งธุรกิจขายสินค้าออนไลน์อสังหาริมทรัพย์ภาคการเกษตรสวนทุเรียนสวนผลไม้ก่อสร้างรับเหมานะฮะเนี่ย เป็นสิบธุรกิจที่นอมินีเข้ามาตั้งแล้วก็เข้าไปในธุรกิจพวกประเภทนี้ในไทยแล้วนะครับแล้วก็ยังพบว่ามีการเชื่อมโยงกับปัญหาอาชญากรรมปัญหาฟอกเงินการค้าผิดกฎหมายการค้ามนุษย์โอ้โหนะฮะทั้งหมดนี้ก็เลยกระทบต่อรายได้และภาษีและอาชีพของคนไทยคือมันกระทบรายได้กับภาษีตรงไหนทราบไหมก็อย่างที่ ธนาคารโลกเคยพูดไง หรือสถาบันการเงินเศรษฐกิจชั้นนำระดับโลกก็เคยพูดว่า ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยอยู่นอกระบบเนี่ยเกินครึ่งหรือถึงครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบว่าก็เลยกระทบ กับทั้งรายได้และการเสียภาษีก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าไม่ได้อยู่ในระบบเห็นไหมฮะและอาชีพคนไทยเนี่ยนะฮะก็ถูกเนี่ยนอมินีตั้งร้านค้าร้านอาหารขึ้นมา แล้วก็ไม่ใช่คนไทยไปทำแล้วก็ไม่ใช่คนไทยไปเสิร์ฟอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับบอกว่าบริษัทที่ต่างด้าวถือหุ้นนะฮะแล้วก็เข้าข่ายนอมินีในต่างจังหวัดเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมากเลยไม่น้อยเลยนะฮะปรากฏว่าที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดเดียวเนี่ยนะฮะมีบริษัทจดทะเบียนเป็นบริษัทต่างด้าวเนี่ยขึ้นมาถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนการตั้งบริษัทในจังหวัดจันทบุรีทั้งหมด และสำนักงาน ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะฮะ ก็แบบเสนอเลยเสนอไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไปออกกฎหมายกฎระเบียบอะไรต่างๆนี่นะแก้ไขป้องกันการทำธุรกิจนอมินีแทนคนต่างด้าว เออให้มันมีหน่วยงานให้มีองค์กรขึ้นมากำกับดูแลเลยได้ไหมหรือว่าไอ้คำว่านอมินีเนี่ย ขีดเส้นใต้กำหนดคำจำกัดความแปลความหมายให้มันชัดเจนครั้งหนึ่งเถอะนะฮะมันจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยใช่หรือไม่ใช่นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับคุณทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินยังบอกเลยนะฮะควรตั้งกลุ่มเฝ้าระวังในพื้นที่โดยเฉพาะที่เป็นเป้าหมายของการตั้งธุรกิจนอมินีของคนต่างด้าว <laughs> รู้ไหมครับมีจังหวัดไหนบ้าง จันทบุรีฮะตราดฮะชุมพรฮะ ให้เฝ้าระวังไว้เลยครับเพราะว่าธุรกิจนอมินีที่เข้าไปและเห็นในแต่ละจังหวัดที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกรรมซื้อขายที่ดินซื้อขายพื้นที่ทางการเกษตรซึ่งเรื่องนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องเข้ามาดูด้วยให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจมอนีนอมินีในภาคการเกษตรนะครับ แต่อีกปมหนึ่งที่แกพูดน่าสนใจจากคุณทรงศักดิ์สายเชื้อนะผู้ตรวจการแผ่นดินนะแกบอกว่าปัจจุบันก็ต้องดูในแง่โครงสร้างการถือหุ้น ทั้งในแง่ นิตินัยและพฤตินัยเออนี่น่าสนใจคือกฎหมายประเทศไทยเนี่ยเวลาร่วมทุนกับต่างประเทศเนี่ยก็เขากำหนดไว้แล้วครับคนไทยถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติถือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ถูกไหมฮะ แต่ไม่แน่ฮะถึงคนไทยจะถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของตัวเลขแต่อำนาจการสั่งการอำนาจบริหารงานอำนาจให้คุณให้โทษในบริษัทกลับกลายเป็นต่างด้าวมากกว่าคนไทยถึงคนไทยจะถือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ เพราะฉะนั้น นอกจากจะเป็นนอมินีในแง่กฎหมายอันนี้กลายเป็นนอมินีทิพย์อีกต่างหากนะครับท่านผู้ชมครับหรือกลายเป็นนอมินีเทียมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะอันเรื่องนี้ก็ควรจะแก้กฎหมายด้วยและการบังคับใช้กฎหมายและการตรวจสอบด้วย ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยใช่ประกาศกับ กรมกรมพัฒน์กระทรวงพาณิชย์หรือถ้าเข้าตลาดหุ้นก็ประกาศไว้เรียบร้อย ห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้า แต่ภายหลังแล้วอาจจะมีการโอนหุ้นยักย้ายถ่ายเทสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเรื่องนี้ควรจะมีการตรวจสอบสถาสถานสถานะการเงินย้อนหลังถึงห้าปีกับบริษัทธุรกิจต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยหรือธุรกิจนอมินีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าโอ้เราก็เพิ่งรู้นะว่ามันก็มีแนวโน้มของธุรกิจประเภทนี้เกิดขึ้นในไทยและผุดเป็นดอกเห็ดมากกันขนาดนี้นะครับ